สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ พ้อกับอ้ายโหน่งกินแซ่บอีกคือเก่า คลิปนี้กินหยังนี่
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ครับ
ตำ
กับลาบกะปูครับ
กับลากระปูลากระปูที่ไปขุดวางเว้นเนี่ย เนี่ย ที่ไปขุดวางเว้นจากมืดจักหน่อย เพราะว่ามันกลางคืนเฮ็ดมืดไปตลาดมา ตำกุ้งสดกับผักสดผักกาดหินแหน่ผัก ผักสลัดแหน่ผักซีลาวแหน่ กับข้าวเหนียว นั่งกินอยู่ข้างคอกงัว เนี่ยคอกงัว <laughs> มีคอกงัว อะ ลงมือเลยซิมเลย ตัดเลยนั่นยังมาเก็บอันนี้เลย นี่ยังได้ละมุมกล้องบ่ค่อยได้ปานใด กุ้งสด กุ้งกุ้งสุก สุกบ่เนี่ย
สุกกับสด
โอ้ สุกก็สด หัวบ่ออก เดี๋ยวได้ยินเสียงมันกระดิ่งงัวอยู่นะแซ่บบ่
แซ่บ
กินกับลูกชาย อืม ลาบอีปู พี่น้องเคยกินบ่ลาบอีปูคนอีสานนี่ฮู้ เราจะได้กินหาโห อืม คือเอาไปได้อันตรส ต้องหาเอง มากาดเนี่ย ห้อยลาประกอบ อืม กรอบครับ หมูหน่อยดีกว่ามากินนั่นนะ อืม กุ้งสดตัวใหญ่ กรอบ อืม จับจวดครับ จากบ้านมากครับนะ
แม่น
ตำมันแซ่บเนาะ ตำกุ้งสด น้อยประกอบ เผ็ดว่ะ โดนมาบ้าน เดี๋ยวมากินของ บ้านๆของอีสาน แซ่บ กินข้าวเหนียวร้อนๆ คนนี่บ่กินผักนี่บ่คือคนนอก คนนอกที่ออกนำมักผักนะ กุ้งตัวใหญ่ อันใดเพิ่นว่าผักกาดหินก็บ่เห็นหินเลย
อืมนี่เด้
แม่นบ่ เอามาเบิ่งดู พู้น หือบ่แม่น บ่เห็นจักอัน นี่อันนี้ผักกาดหิน
โอ้เผ็ด
หวังสิตัวมันก็จวด มันก็บ่จวดอยู่ตำกุ้ง เข้าตลอดหลายปู อืม อืม เอ้ย กุ้ง เกลือเทศนะ เกลือเกลืออืม อืมเป็นหน่วยเลย <laughs> ปนปูลาบอีปู ไปบ่เคยกินรอบมึงนี่ต้องแซ่บเลยนะ ที่เด็ดเลยลาบอีปูนะ ลองลอง งัวเพิ่นก็อยากกินนำ เผ็ดปานนั้นบ่
เผ็ด ผมว่าเผ็ดอยู่แหละ
คนบ่ค่อยกินเผ็ด อืม ตำขายสบาย กินไปเบิดต้มหาอยากลาบอีปู กุ้งเงินบ่ แบบมืดนิดหน่อยกลางคืน เปิดไฟ หาหกโมงก็มืดแล้ว นี่ว่าผักกาดหิน
อันนี้ผักสลัด
ว่าให้ผักกาดหิน
อยู่ข้างล่าง
เอามามึง ไปป่ะ หมุนเลย หวานเนาะ เอามาปรุง รสมันไม่ควาย โอ้แซ่บครับ มันโดนเลยกิน กุ้งดิบเอาดีกว่า
ผมเอาละเอาละ
เดี๋ยว ตัวหนึ่งเอาแม่ ขึ้นเนาะ อีกตัวหนึ่ง จวดครับดูเด่น อืมยังไงเนาะ อืม
แซ่บบ่แบง ที่น้ำกินอยู่บ่ละหัน
มีอยู่
น้ำไปกินอยู่บ่
เพิ่นบ่กุ้ง
เบิดละกุ้งเบิดแล้ว
เขาบ่ติดหน่อยเลย
เผ็ดครับ
เป็นนี่เนาะ
ครับ
ยังกินยังเผ็ดด้วยเหงื่อไหลเหงื่อหน่อยเลย อืม ปลาปูที่เด็ดเลย นี่เบิดเขา ปลาปูกินเบิดเลยเสียดาย โอ้คัก อือหือ ที่เรียกว่ามันบ่บ่จวดปานใด โอ้หนักหนาไปเรื่อย แล้วค่อยสวง ค่อยสวงวะสวงวะ อิหยัง สวงวะเลย โอ้โห โอ้ <laughs> ติบเขาหน่อย
ไปคนเหลือคนละคำแล้วพ่อ
อิ่มอยู่บ่ อิ่มบ่ล่ะ
อิ่มแล้ว
อืม สดมันเบิด ลองหายากเบิด ติบเขาบ่เหลือ อื้อหือ โอ้จวด โอ้ สวง ยังไง
เผ็ด
คักโอ้ย รับคลิปนี้ คักครับพี่น้อง ลาบอีปู เบิดอดหลอด <laughs> ข้าวเหนียวกล้องหน่อยๆแต่บุกหลาย ตำมาเบิดดอกเพชรคัก ใส่พริกยังแดงยังคืนเลย ยังพริกแห้งวะเหรอ ยังเพชรหนาไปเลย
พริกสด
ส่วนผมเพชรคักแต่ที่ยัง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วก่อนฝากพ่อแม่พี่น้องไว้คลิปหน้าจักกินหยังเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปเพราะว่า เว้นไปเป็นเดือนบ่ได้เฮ็ดคลิปมันภารกิจหลายงานหลายบ่มีเวลาว่าง นี่ได้มีโอกาสกลับบ้านก็เลยมาหากินของบ้านๆนอกเฮา แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่นะครับสอบกดไลค์ถูกใจก็แชร์ สำหรับคลิปนี้กินกับลูกชายสองคน ครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ